ตอนนี้ไปพึ่งพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำความเพียรผู้นับถือพระพุทธศาสนานี่ก็ต้อง ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรง ถือพระพุทธศาสนานี่ ก็ต้อง ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรง สั่งสอน โดยเฉพาะคำสอน อันเป็นปัจฉิมโอวาท ครั้งสุดท้ายที่พระองค์จะเสด็จดับขันเข้าสู่ปรินิพพานนั่นพระองค์เจ้าทรงสั่งเสีย พุทธบริษัททั้งหลายว่า อามันตยามิโวภิกขเว ขยวยะธัมมา สังขาราอปมาเดนะสัมปาเดทะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จง บำเพ็ญประโยชน์ตน และผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะว่าสังขารธรรมทั้งหลายนี้เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นมาแล้วยอมดับไป ปล่อยให้สังขารร่างกายอันนี้มันร่วงโรยไปเสียเปล่า โดยไม่มีประโยชน์อะไรเมื่อพระองค์เจ้าทรงสั่งเสียอย่างนี้แล้วก็งับพระโอษฐ์เลย ไม่ได้ตรัสอะไรอีกต่อไป เพราะฉะนั้นปัจฉิมโอวาทนี่ก็จึงถือว่าสำคัญมาก ให้พากันใส่ใจ อันประโยชน์นั่นน่ะ มันก็มีอยู่ถึงสามอย่างนู่นประโยชน์ตนอย่างหนึ่ง แล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นอย่างหนึ่ง และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานอย่างหนึ่ง พูดถึงประโยชน์ที่เราจะต้องบำเพ็ญแล้ว มันก็มีอยู่สามประการอย่างนี้เองซึ่งพระศาสดาได้ทรงสั่งเสีย ให้พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาทเพราะว่าชีวิตนี่มันมีขอบเขตจำกัด เราเกิดมาแต่ละชาติ ไม่ใช่ว่ามันจะยั่งยืนตลอดไป โดยเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้นะ คนเรานั้นมีอายุสั้นถ้าเทียบกับบางยุคบางสมัย ที่ท่านมีอายุยืนตั้งเป็นหมื่นปีแสนปีขึ้นไป มีอยู่ในโลกอันนี้นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะมา หลงไหลอยู่ในชีวิตอันมีประมาณน้อยนี้ หวงแหนมันแล้วไม่อยากใช้มันทำความดี ไม่อยากใช้มันทำประโยชน์ ยอมตนตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ให้กิเลสตัณหามันชักจูงไปแต่ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์นั้น ไม่ควรเลย คนเรานะ ถ้าหากว่าทิ้งธรรมะแล้ว ไม่ใส่ใจในธรรมะแล้วมันก็ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา กิเลสตัณหามันก็จูงไปได้ตามประสงค์เท่านั้นเองแหละ คิดดูให้ดี บุคคลผู้ที่จะไม่ไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาได้ ก็เพราะมาฝักใฝ่ในธรรม มาทำความยินดีในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างไร เราได้ยินได้ฟัง มาแล้ว ว่าสิ่งนี้ควรภาคเพียรพยายามละ เราก็เพียรพยายามละตาม สิ่งนี้ควรภาคเพียรพยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น เราก็ภาคเพียรพยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ด้วยความไม่ประมาท อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้มาใส่ใจในพระธรรมคำสอน สิ่งใดหนอที่พระองค์เจ้าทรงสอนให้ละให้เว้น ถ้าไม่คิดไม่ดำริตรีตองมันก็ไม่รู้ไม่เห็น ถึงมันรู้มาแล้วมันก็ลืม เมื่อไม่ทบทวนดูแล้วนะ วิสัยของปุถุชนนี่ เนื่องจากว่ามันมีอวิชชาตัณหาครอบงำจิตใจอยู่ เพราะฉะนั้นความรู้ทั้งหลายเหล่านี้มันจึงไม่ สม่ำเสมอไปได้ คราวใดอวิชชาตัณหาเพิกออกไปก็รู้สึกตัวขึ้นมา อ้าวคราวใดอวิชชาตัณหาหุ้มห่อเข้าไปก็ลืมตัวไประลึกถึงความดีอะไรก็ไม่ได้ มันเป็นอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นพระบรมศาสดา จึงได้ทรงแสดงธรรมโดยเฉพาะ ในอปริหานิยธรรมนั่นนะ ทรงสั่งสอนให้มันประชุมกันเนืองนิดนี่ เมื่อประชุมก็ให้พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็ให้พร้อมเพรียงกันเลิก และพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำ ไม่รู้อำนาจแก่ตัณหาที่เกิดขึ้น ภิกษุ เหล่าใดเป็นใหญ่เป็นประธานในสงฆ์ เคารพนับถือ ภิกษุเหล่านั้นเชื่อฟังถ้อยคำของท่านไม่รู้อำนาจ แห่งตัณหาที่เกิดขึ้นในใจ ยินดีในเสนาสนะป่า นั่นแหละ ตั้งใจอยู่ว่าเพื่อนภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นผู้มีศีล ซึ่งยังไม่มาสู่อาวาสขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ธรรมเจ็ดอย่างนี้ตั้งอยู่ในผู้ใด ผู้นั้นไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว นี่แหละอปริหานิยธรรมเจ็ดอย่าง ให้พึงพากันพิจารณาดู เมื่อบุคคลใดปฏิบัติไปตามอปริหานิยธรรมเจ็ดอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ ไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว เจริญด้วยบุญด้วยกุศล เจริญด้วยสติปัญญา นี่ ไม่ใช่เจริญอย่างอื่น ก็เมื่อเราทำกิจที่ควรทำ ทำไมมันจะไม่ได้บุญได้กุศลล่ะ เราช่วยกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำ คือว่ากิจของสงฆ์ก็หมายความว่ากิจของหมู่ ที่ได้วางระเบียบกันไว้แล้วนั่นนะ นั่นนะจะเป็นหมู่ พระภิกษุสามเณรก็ดีเป็น หมู่ชาวบ้านก็ดี เมื่อได้วางระเบียบอะไรไว้แล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามกติกาของหมู่ของคณะ ที่ได้ลงมติกันไว้แล้ว อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าพร้อมเพรียงกัน ช่วยกันทำกิจที่ หมู่ที่คณะ ตกลงกันไว้แล้วนั้นน่ะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างนี้แหละพระศาสดา ทรงแสดงธรรมเหล่านี้ไว้นะ ก็เพื่อที่จะให้ พุทธบริษัททั้งหลายนั้นได้ รู้จักหนทางความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตของตนเพราะว่าการหมั่นประชุมกันเนืองนิดนี่ มันเป็นเหตุให้เราได้ความรู้ความฉลาดจากการประชุมนั้น เพราะว่า มติของคนหมู่มากนั้น พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอออกมาอย่างนี้ผู้ที่ยังไม่ได้คิดในเรื่องนั้น ผู้อื่นคิดได้เสนอออกไปได้ยินได้ฟังแล้วมันก็ จำเอาไว้ มันก็ได้ความรู้ความฉลาดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเช่นได้ฟังโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหลายเรื่องหลายรส เข้าไปอย่างนี้นะ เมื่อฟังเข้านานไปมันก็ซึมซาบเข้าสู่จิตใจ มันก็ค่อยจำได้ไปทีละเล็กทีละน้อยไป ถ้าหากว่าผู้ใด ชอบใจในธรรมจริงๆเนี่ย แต่ถ้าจิตใจมันเบื่อหน่ายไม่ชอบแล้ว แม้จะฟังอยู่ จนเฒ่าแก่ชรานู่นมันก็ ก็ไม่ได้ความเลย จำอะไรก็ไม่ได้เลย เพราะว่าใจมันไม่สู้นี่ ใจมันไม่ยินดีพอใจ เมื่อมันไม่พอใจแล้วมันก็เอาใจไปทางอื่นนู่น ส่งใจไปทางอื่นนู่น ไม่ได้เอาใจจดจ่อต่อคำสั่งสอนเลย เช่นนี้แล้วมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ บางคนก็นั่งหลับฟังไปเลยฝันไปเลยอย่างนี้นะ มันจะรู้ได้ยังไงเล่า เพราะฉะนั้นการฟังธรรมนี้นะ ที่มันจะรู้ได้ ก็เพราะเป็นผู้ตั้งสติสัมปชัญญะควบคุมจิต ให้ตั้งมั่นลงในปัจจุบันนี้ แล้วพิจารณาตาม ธรรมะที่ท่านบรรยายไป ให้รู้จักความมุ่งหมายแห่งธรรมะข้อนั้นๆไป ตามที่ท่านชี้แจงอธิบายไป อย่างนี้แหละมันก็ถึงจะจำได้ ถึงจะทราบซึ้งในรสแห่งพระธรรมนั้น เพราะว่าพระธรรมที่ท่านแสดงไปนั้นล้วนแต่เป็นการชี้บอกประโยชน์ทั้งสามประการนั่นแหละ ชี้บอกแนะนำให้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามประการนั้น ประโยชน์ตนก็เช่นอย่างเราวางระเบียบกันไว้ อย่างว่านี่นะให้มันประชุมกันเนืองนิดอย่างนี้นะ เมื่อเรามีการประชุมกันเนืองนิดจะนี่ฝึกฝนอบรมตนไปร่วมกันไป บัดนี้มันก็ทำเป็นเหตุให้ จิตใจของเรานั้น ดูดดื่มในคุณงามความดี เพราะว่าในที่ประชุมไม่มีเรื่องชั่ว ให้ได้ยินได้ฟังแหละมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่จะ นำไปสู่ความสุขความสงบทางด้านจิตใจ นี่คำสอนของพระพุทธเจ้านะ ที่ท่านนำมาแสดงแนะนำสั่งสอนนี้ ล้วนแต่เป็นอุบายวิธีทำใจให้สงบทั้งนั้นเลย อันนี้นะเรียกว่าประโยชน์ตนนะ เรากำลังทำประโยชน์ตนอยู่ในที่ประชุม กำลังฝึกใจกำลังน้อมใจลงสู่ความสงบ กำลังอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นนี่ถ้าใครเกียจคร้าน ไม่พอใจในการประชุม อย่างนี้นะ มันก็ไม่มีความรู้ความฉลาดอะไรเพิ่มเติมเลย ตนมีความรู้ความเข้าใจได้เท่าไร ก็มีอยู่เท่านั้นแหละ ไม่ได้ความรู้พิเศษอะไรเลย คนไม่พอใจในการประชุมไม่มันเข้าสู่ที่ประชุม ไม่ได้ความรู้ความฉลาดอะไรกับเพื่อนเลย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ ไม่ได้ดำเนินตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในอปริหานิยธรรม ดังกล่าวมานั้น มันก็เป็นทางแห่งความเสื่อมเท่านั้นแหละมันก็ตรงกันข้ามแหละ กับคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เมื่อผู้ใดไม่ปฏิบัติตามนะอันนี้การที่บุคคลจะบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นได้นะ มันก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ตนก่อนอันนี้แหละ ฝึกตนให้เป็นผู้มีใจคอหนักแน่น เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมด้วยดี มีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้จัก เหตุรู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักกาลเวลาในสัพพุริสธรรมนั้นนะ รู้จักประชุมชนหมู่ใหญ่ ว่าประชุมชนหมู่นี้เมื่อเข้าไปหาเราจะต้อง ทำกิริยาอย่างนั้นเราจะต้องพูดอย่างนี้ มันถึงจะเข้ากับที่ประชุมนั้นได้ อย่างนี้นะ เราก็รู้จักบุคคลนะ รู้จักเลือกบุคคลนะว่าผู้นี้เป็นคนดีควรคบ ผู้นี้เป็นคนไม่ดีไม่ควรคบเป็นต้น เหล่านี้ล้วนแต่เป็นคุณธรรมที่น่าปฏิบัติตามทั้งนั้นเลย ผู้เรียนธรรมเรียนวินัย เรียนแล้วท่องจำได้แล้วต้องน้อมเข้าไปคิดไปตรอง ข้ออรรถข้อธรรมแต่ละหมวดแต่ละหมู่ อย่างนี้หรือว่าได้ยินได้ฟังมาแล้วจำ ข้ออรรถข้อธรรมได้แล้วก็อย่าไปทอดทิ้ง ให้น้อมเข้าไปคิดไปกรองในใจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันรู้มันเข้าใจ ได้แจ่มแจ้งมันก็จะไม่หลงไม่ลืมเมื่อตนเองชำนิชำนาญ ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจิตใจหนักแน่นตั้งมั่นลงไป โดยเฉพาะตนละความชั่ว ออกไปได้แล้ว ตนตั้งใจทำแต่ความดีเข้าไป อย่างนี้นะ ถึงแม้จะไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรก็ตามแต่ก็สมควรที่จะแนะนำผู้อื่นได้บ้างแล้วเมื่อตนแนะนำผู้อื่นไป หากเขาไม่ทำตาม หรือเขาแสดงกิริยาไม่พออกพอใจกับคำแนะนำตักเตือนของเรา อย่างนี้เราก็อย่าไปโกรธเขาเราต้องเป็นผู้อดกลั้นทนทานต่อความโกรธความฉุนเฉียวต่างๆนี่สำหรับผู้ที่จะทำประโยชน์ผู้อื่นนะ ผู้ที่จะชักจูงผู้อื่นให้ละชั่วทำดีตามกันไป เพราะคนเรามันมีนิสัยแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะ บางคนเราแนะนำสั่งสอนเขาไปเขาก็ยอมรับโดยดี เขาก็ไม่ขัดขืน อย่างนี้แหละ แต่บางคนน่ะ คนผู้มีกิเลสหนาแล้วมันไม่ยอมรับคำแนะนำตักเตือนก็มี มันแข็งข้อต่อ ถ้าผู้ที่ ใจคอไม่หนักแน่นแล้วก็ไปโกรธตอบกันไป แสดงกิริยาหยาบโลนต่อกันและกันไป เราเลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแบบนี้นะนั่นนะ ผู้สั่งสอนผู้อื่นก็เลยพลอยเหลวไหลไปตามกัน คล้ายๆกับว่าตาบอดคำช้างนั่นเนี่ยผู้ใดคำตรงไหนก็ว่าตรงนั้นแหละเป็นช้างนะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะผู้ที่จะ แนะนำสั่งสอนผู้อื่นนะมันต้องสอนตนให้ได้ซะก่อน อย่างนี้แหละ ที่ว่า พระพุทธเจ้าทรงสั่งเสียนะให้บำเพ็ญประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่นนะ ให้พึงเข้าใจ ถ้าหากว่า สังเกตเห็นว่าตนนั้น ใจคอยัง เลาะแหละอยู่ยังไม่ตั้งมั่นพอ ยังจะอดกั้นทนทานต่อคำด่าว่าเสียดสีความกระทบกระทั่งจากผู้อื่นไม่ได้ อย่างนี้แล้วก็อย่าไปสอนผู้อื่นเลย อย่าไปลิสอนผู้อื่น ให้พยายามสอนตนนี้เข้าไป ให้มันดีซะก่อน ให้ตนตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมในบุญกุศลในสติปัญญา ให้ได้เสียก่อน แล้วจึงค่อยลิสอนผู้อื่นต่อไป มันถึงไม่มัวหมอง อันนี้นับว่าเป็นความจริงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแหละ ในพรหมวิหารสี่นะ พระศาสดาจึงได้ทรงสอน แสดงอุเบกขาไว้ข้อสุดท้ายเลย นั่น เราต้องเอาไปคิดไปกรองดูให้ดีสิคุณธรรมเหล่านี้ ทีแรกเรา ก็เมตตาเนี่ยทั้งตนเองและผู้อื่น อยากให้ตนเองเป็นสุข แล้วก็เห็นผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากลำบาก หรือว่าไม่ดีไม่ดีอะไรก็อยากให้คนอื่นเขาดี เราอุตส่าห์พยายามแนะนำตักเตือนสั่งสอนไป ทีนี้เมื่อสั่งสอนยังไงเขาก็ไม่เอาตาม มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างนี้ สุดท้ายมาพระองค์เจ้าก็ทรงสอนให้วางอุเบกขาลง โดยนึกถึงกรรมของสัตว์ เออสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเนาะ ผู้ใดทำกรรมใดมาก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้นแหละ เมื่อนึกถึงกรรมของสัตว์ทั้งหลายได้แล้วอย่างนี้มันก็วางอุเบกขาลงได้เลย เพราะว่าอำนาจแห่งกรรมนี่ไม่มีใครจะไปลบล้างได้เลย ถ้าหากว่าผู้เจริญเมตตา หากไม่มีอุเบกขาประกอบด้วยแล้ว ก็จะมัวหมองอีกแหละ ผู้นั้นนะ เดี๋ยวพอเมื่อแนะนำชักจูงเพื่อนไม่เอาด้วยแล้วตัวเองก็โกรธนะ ไม่พอใจอย่างนี้นะมันก็จะไม่มัวหมองอย่างไรแล้ว นั่นแหละลองพิจารณาให้มันเห็นเพราะฉะนั้นจึงว่า การบำเพ็ญประโยชน์นี่นะ มันต้องบำเพ็ญให้ถูกต้องเป็นขั้นเป็นตอนไป ดังกล่าวมานั้น บัดนี้การที่จะบำเพ็ญประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานได้นั้น มันก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นเนี่ย เป็นไปซะก่อนเมื่อตนฝึกฝนอบรมตนให้หนักแน่น เพียงพออย่างนี้นะ มันก็สามารถที่จะมาละกิเลสบาปธรรม ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจได้ทีเดียวแหละเพราะว่า ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจนี่ก็เคยแสดงมาแล้วบ่อยๆทีเดียวธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มี เป็นอัพยากตาธรรมก็มี อย่างนี้ธรรมทั้งหลาย หมดทั้งหมดเหล่านี้นะ มันมีใจถึงก่อนทั้งนั้น ใจถึงก่อนหมายความว่าใจคิด ขึ้นมาก่อนแล้วก็มีใจเป็นใหญ่เมื่อใจคิดขึ้นมาแล้ว การที่จะตัดสินใจ ใช้กายทำใช้วาจาพูดไปตามที่คิดนั้นนะ นั่นมันก็เป็นหน้าที่ของใจ ที่จะต้องตัดสินลงไป ไม่ใช่กิเลสมันจะมีอำนาจมาบังคับใจให้ตัดสินไม่ใช่ เมื่อใจมันฉลาด มันก็ตัดสินใจทำแต่ในสิ่งที่มันดีที่มันไม่มีโทษ เมื่อจิตคิดขึ้นมาเรื่องใดแล้วพิจารณาเห็นว่ามัน เป็นบาปเป็นอกุศลความคิดอย่างนี้นะไม่ควรที่จะใช้กายวาจาทำพูดต่อไป พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ งด ไม่คิดถึงสิ่งที่เป็นบาปอกุศลนั้นแล้วก็ไม่ใช้กายวาจาทำต่อไป นี่ อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้ที่ สามารถที่จะละกิเลสบาปธรรมได้คือเมื่อใจไม่ตั้งมั่นแล้วจะพิจารณาอะไรก็ไม่เห็นเลย มันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นใจเป็นใหญ่ก็จริง แต่เมื่อไม่ฝึกให้มันตั้งมั่นลงไปแล้วมันก็ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้เลย จะตัดสินใจละ ความโลภอย่างนี้ก็ละไม่ลงตัดสินใจละความโกรธก็ละไม่ได้ เพราะใจอ่อนแอนี่สู้อำนาจของกิเลสเหล่านี้ไม่ได้ เมื่อกิเลสเหล่านี้มันปั่นแล้วก็ล้มแบะไปเลยอย่างนี้นะ มันจะไปละมันได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละต้องคิดดู เหมือนอย่างนักมวยอย่างนี้เลยใครไม่เข้มแข็งพอถูกเขาชกอย่างแรงก็ล้มเลย นั่นแหละ เมื่อล้มลงไปแล้วก็เสียท่าเขาแล้ว ลุกขึ้นมาเขาก็ชกเอาอีกตนก็ตั้งท่าไม่ได้เลย ก็ต้องแพ้เขาไปนี่ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลใดไม่ฝึกฝนจิตให้หนักแน่นให้ตั้งมั่นลงไป ต่อศีลต่อธรรม ดังกล่าวมานั้นนะ มันก็สู้อำนาจของกิเลสไม่ได้จริงๆนี่แหละทั้งที่รู้รู้รู้อยู่ว่าความโกรธมันไม่ดีอย่างนี้นะ เมื่อเวลามีเรื่องมายั่วให้โกรธ มันก็อดไม่ได้นี่ มันก็โกรธขึ้นมาฉุนเฉียวขึ้นมาเลย เป็นเหตุให้แสดงกิริยากายวาจาไม่ดีไม่งามออกไปแล้วบัดนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราจะไปสอนผู้อื่นไม่ได้เลย คนเราอะ จะไปสั่งสอนผู้อื่นไม่ได้ถ้าจิตใจเป็นอย่างนี้นะ จะไปบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นไม่ได้เลย ต้องกลับมาสอนตนฝึกตนเข้าไปให้มันหนักแน่นเข้าไป เมื่อตนหนักแน่นเพียงพอ ก็จึงค่อยแนะนำชักจูงผู้อื่นต่อไป มันก็จึงสำเร็จไปได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น เป็นอย่างนั้น อันนี้แหละสำคัญนะขอให้พากันเข้าใจ เราเกิดมาในโลกนี้ ก็ให้นึกว่าเรามาบำเพ็ญพยายามมาบำเพ็ญประโยชน์สามประการนี้ ตามที่พระบรมศาสดา ได้ทรงแนะนำสั่งสอน วันที่จะเสด็จดับขันเข้าสู่พระนิพพานนั้นน่ะ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนั้น ก็เพราะว่า สังขารร่างกายอันนี้มันเป็นของไม่เที่ยง เมื่อเวลาที่มันยังเปิดโอกาสให้ทำความดีได้อยู่นี่ก็รีบเร่งทำเอาเสีย หมายความว่าอย่างนั้น เมื่อเวลาร่างกายอันนี้มันทรุดโทรมลงไปแล้วเราทำไม่ได้เลย เราจะทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ไม่ได้ เป็นอย่างนั้น มันก็ต้อง มีแต่รอวันตายอยู่เท่านั้นเองนะ เมื่อสังขารร่างกายอันนี้มันทรุดโทรมลงไปแล้วนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น เมื่อเวลายังหนุ่มแน่นมีกำลังดีอยู่เนี่ย ต้องรีบกระทำความดีเข้าไป สิ่งใดเป็นความชั่วก็พยายามละไป ให้มันหมดไปสิ้นไป จากจิตใจให้ได้ นี่เราก็ตั้งเป้าหมายลงไว้อย่างนั้นนะ ผู้ ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะ เอาละ เมื่อสิ่งใดที่ พิจารณาเห็นว่าเป็นความชั่วแล้วเราจะเพียรละให้หมดไปจากจิตใจเลย เราจะไม่สะสมมันไว้ นี่ ก็ต้องอธิษฐานใจอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าเมื่อไม่อธิษฐานใจอย่างนี้มันไม่เอาใจจดจ่อเลย มันไม่คิดที่จะละความชั่วเหล่านั้นน่ะ สุดแล้วแต่คิดได้คิดได้ก็จึง คิดละคิดปล่อยคิดวางไป ถ้าเมื่อคิดไม่ได้แล้วก็แล้วไปเลย อย่างนี้แล้วกิเลสหรือความชั่วนั้นมัน มันจะไม่หมดไปจากจิตใจได้เลย เพราะฉะนั้นอธิษฐานบารมีเนี่ย ควรพากันบำเพ็ญให้เป็นไป แล้วขึ้นชื่อว่าความดี ถ้าเมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่า นี่คือความดีควรทำมันจะเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นหรือว่ามันจะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้นะ ก็อธิษฐานใจลงไปว่าขึ้นชื่อว่า ถ้าข้าพเจ้าพิจารณาเห็นแล้วว่าสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดี เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นแล้วข้าพเจ้าจะลงมือทำไปเลย จะไม่เกียจคร้าน จะตั้งอกตั้งใจทำให้เต็มความสามารถ อย่างนี้ เมื่อได้อธิษฐานใจลงไว้อย่างนี้แล้วมันก็ตั้งอกตั้งใจละคนเรานะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ได้อธิษฐานใจไว้อย่างนี้แล้ว มันใจมันลอยอ่ะไม่ได้ตั้งอกตั้งใจเลยอ่ะ ทำไปเท่าที่มันจะได้ คิดได้ก็ทำไป คิดไม่ได้ก็แล้วไปเลย ก็ไม่เมื่อไม่อธิษฐานใจไว้อย่างนี้มันไม่มีสิ่งใดมา เตือนใจนะคิดดูให้ดี เมื่อเราอธิษฐานไว้อย่างว่านี้แล้วบุญกุศลที่เราทำมานั่นนะหากมาเตือนใจ ให้ระลึกได้ เป็นอย่างนั้น เมื่อเราไม่อธิษฐานไว้นี่แสดงว่าเราไม่พอใจในบุญในกุศลนั่นเลย เราไม่พอใจในพระธรรมคำสอน เมื่อเป็นเช่นนี้จะให้บุญกุศลหรือพระธรรมคำสอนนั้นมาเตือนใจเรานะมันไม่ได้ เพราะเราไม่พอใจนี่ นี่ดังนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้พึงอธิษฐานใจลงไว้ ทั้งส่วนทั้งฝ่ายชั่วและทั้งฝ่ายดีนั่นแหละ เพราะว่าความชั่วนั้น บุคคล จะพึงละ ทีเดียวให้ขาดไปหมดเลยเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าความชั่วมันมีทั้งอย่างหยาบ อย่างกลางอย่างละเอียด นี่เราก็ต้องละไปเป็นขั้นๆไป มันมัน อย่าไปเข้าใจว่าเออเราละมันไปแล้ว ความชั่วทั้งหลายเราละมันแล้วเนี่ยนึกว่ามันหมดไปแล้วแล้วแล้วไปไม่คิดไม่ค้นคว้า ดูเลยอย่างนี้นะ มันไม่ถูกต้องเลย เพราะความชั่วอย่างละเอียด มันซ่อนเล่นอยู่ในจิตใจเนี่ย ถ้าปัญญาของเราไม่ แหลมคมพอนั้นก็มองไม่เห็นเลย ทำนองที่ว่าเส้นผมบังภูเขา นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้นั่นนะนับว่าเป็นความจริงเลย